สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับ วันนี้เป็นคลิปการจัดทัพ Blood Angel ครับ1,000แต้มและ 2,000 แต้มนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ได้รับการสนับสนุนโดย legendarywargame ร้าน Wargame ระดับตำนานที่บางใหญ่นะครับ ใครที่ดูคลิปแล้วอยากได้ของไปจัดทัพก็ขอเชิญไปดูที่ร้านได้นะฮะ หรือจัดทัพแล้วอยากหาเพื่อนเล่นไปที่ร้านได้เช่นกัน ใครอยากสนับสนุนช่องปารักเพิ่มเติมกดซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมใน description มีแล้วอ่ะมาดูกันครับ Blood Angel เป็นยังไงสไตล์การเล่น มันคือ Eater ฝั่งภักดีครับผม ตีประชิดโหดมากๆ ไม่ค่อยยิงไกลเท่าไหร่ คือคุณชอบตีชอบฟาดชอบเอาดาบ เชือดเขาเอา chain sword ฟัน Blood Angel ตอบโจทย์ครับผมทำไมอ่ะ ความสามารถบ้าน Liberation Assault Group ครับ ชาร์จแล้ว Strength บวก2 Attack บวก1คือมันบ้าบอมากนะคุณ Strength บวก2 Attack บวก1เนี่ย คือบวกเลยนะเว้ย แปลว่าถ้าเกิดมันชาร์จนะครับ มันน่าจะเป็นทัพที่ชาร์จดีที่สุดในเกมนะครับ เพื่อโจมตีเอาแล้ว World Eater ล่ะ อันนั้นต้องรอ buff ใหม่นะฮะ คือ World Eater มี buff เวลาชาร์จแล้วบวกพลังเหมือนกัน แต่ว่ามันบวกสู้ Blood Angel ในตอนนี้ไม่ได้ครับ มีหน้าคอนจะได้ Blood Angel เป็นสาวกขนาดนั้น ซึ่งคลิปนี้ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า Blood Angel มี 3 บ้านนะ มีบ้านของ Death Company บ้านของพวก Sanguinary Guard แล้วก็บ้านของ Liberation Assault Group ที่เป็นบ้านกลางนะฮะ คลิปนี้ครับเราจะเน้นเรื่องของบ้านกลางนะ เพราะว่ามันใช้งานง่าย มันตีแรง ไม่ทันกล่อง Army Box ก็จัดได้ ซื้อแต่พวกกล่อง ICP ก็ได้ หรือจะซื้อกล่องแบบแยกก็ได้ครับผม อันนี้จัดง่ายสุดแล้วจริงๆ Blood Angel ถ้าเกิดว่าไปจัดบ้าน Death Company เนี่ย มันจะต้องทันกล่อง Army Box ถึงจะคุ้มจัดง่ายหน่อย แต่ว่าถ้าถามจากใจเลยคือ ใน 3 บ้านนะครับ Liberation Assault Group นี่คือเก่งแบบดื้อๆอ่ะ เก่งง่ายสุดแล้วจริงๆ เล่นง่ายคือเข้ามาปุ๊บชาร์จจะได้ปุ๊บชาร์จ แล้วเก่งเลย <laughs> ประมาณครับการเล่น Blood Angel นะฮะอ่ะตั้งต้นด้วยอะไรดีครับ ตอนทำ Ultramarine บอกให้เริ่มด้วย Guilliman มานี่บอกให้เริ่มด้วย Commander Dante ครับผมดันเต้เหรอ yes ทำไมเซงกิเนียสตุยไปแล้ว ยังไม่เอากลับมา หรือเอากลับมาได้ในอนาคตไม่แน่ใจนะฮะ โอเค130 แต้มครับผม Commander Dante เอาตัวมันเองก่อน ขวานมันเก่งครับ ตี 8 ครั้ง Strength 8 AP -3 damage 2ไอ AP -3 เนี่ยมันคือการบอกเขาว่า เฮ้ย ไม่ invul save เนี่ย แตกนะ พวก save 3บวกเนี่ยครับ เจอ AP -3 อันนี้คือร้องไห้ครับผม ทอยไม่ออก 6 save ไม่ได้ แล้ว damage 2ครับ Strength 8 มันก็โหดอยู่แล้วนะ ถ้าคุณชาร์จล่ะ Strength 10 attack 9ครั้ง Strength 10ครับ คือ10 10ที่ Strength ตี 9 ครั้งเนี่ย พวกเลือด 2 ส่วนใหญ่หายหมดนะครับ 9 ศพ แค่มันชาร์จตัวเดียว โคตรดี เก่งมาก ในหมู่ตัวที่เป็นเหมือนกับ Chapter Master อย่างเช่นของ Ultramarine มีคาก้าใช่ไหม ของ Dark Angel มีอัสราเอลพวกนี้เนี่ย ถ้าเรื่องการตีเข้าที่หน้าเนี่ยครับ ดันเต้คืออันดับหนึ่งนะฮะ ตีแรงสุดๆครับผม ขวานมันเก่งอะ แล้วปืนเนี่ย pistol ครับ Strength 9 AP -4 damage D6 ผมแถวบ้านผมไม่เรียก pistol ไม่เรียกปืนพกครับ เขาเรียก ปืนใหญ่ damage D6 นี่บ้ามาก AP -4ก็แบบ โอ้ต้อง invul save อย่างเดียวอะ ดียังดีที่ Strength 9ครับผมอ้อลืมบอกไปเรื่องขวานเมื่อกี้ ขวานของดันเต้เนี่ยครับ ถ้าชาร์จนะครับ Strength 10แปลว่ามันตี Terminator ที่ toughness 5 to wound นี่2บวกครับผม บ้าไปแล้ว โอเค เอาไปทำอะไรครับ lead Sanguinary guard ได้ครับผม เอาแบบหนำใจคือ lead Sanguinary guard ครับ 6 ตัวไปเลย ถ้าไอ้นี่ lead Sanguard buff จากตัวมันเองครับ บวก1 to hit ให้กับ Sanguard ตอนชาร์จด้วย ซึ่ง Sanguard เนี่ย อาวุธดาบของเขาครับ มัน to hit ที่3บวก ถ้าบวก1เป็น2บวก โคตรเก่ง เพราะงั้นถ้ามาเป็นดันเต้ปุ๊บ คุณจัด Sanguard ไปเลยครับ 6 ตัว เวลา lead จะไป lead แค่ 3 ตัวนั้นไม่คุ้ม lead 6 ตัวไปเลย กอง 6 ตัวนะครับ270 แต้ม Sanguard บอกว่าถ้าศัตรูตีไปที่ใส่เรา-1 to hit แต่ถ้ามีคน lead ครับ-1 to wound ด้วย ซึ่งเราเอาดันเต้ lead แปลว่าศัตรูตีมายังไงก็ตามนะครับฮิตที่ขอฮิตที่3บวก ขอ wound ที่3บวก เป็นอย่างน้อย โอ้โหยังเก่ง และมันมี invul save นะไอ้พวกนี้เนี่ย เห็นอย่างนี้พี่เขามี invul save นะเว้ย ส่วนการประกอบครับแนะนำว่าใช้เป็นดาบนะครับ เพราะว่าอเนกประสงค์ก็หอก ตี4ครั้ง AP -3 Strength 6 damage 2ถ้าใส่ 6 ตัว ตี 6 4 24 ถูกไหม แต่ว่า damage 2เพราะงั้น 24คูณ2เป็น 8 48 48 wound นะผม โอ้ แม่สาวน้อย ผมลืมอะไรไปหรือเปล่า ลืมครับ คุณเล่นบ้าน Liberation Assault Group บวก Attack ไปอีก1แปลว่า Sanguard หนึ่งตัวตี 5 ครั้งที่2 damage 5 2เป็น 10 6 ตัวนี่คือ max ที่ 60 damage นะผม lead ด้วยดันเต้ พูดง่ายๆคือถ้าไอกองนี้เนี่ย 270 บวกกับ 130 แต้มของดันเต้เป็น 400 เนี่ย พุ่งใส่อะไรก็ตามครับ หาย คือทำที่จะรอดจากไอ้แก๊งนรกแตกนี้ได้เนี่ย ต้องมี toughness 10 ขึ้นไปครับผม 10 ขึ้นไปป่ะ เออ8ขึ้นไป คือถ้า 8 เนี่ย ก็ to wound ที่ เท่าไหร่นะ4บวก แต่ถ้าเกิด toughness คุณต่ำกว่า 8 เนี่ย หรือ to wound ที่ 3 บวกแล้วโดนในแก๊งนี้วิ่งใส่อะครับ บอกเลยว่าโอกาสแตกสูงมาก เพราะงั้นถ้าเกิดจะสู้พวก Vanguard เนี่ย คุณต้องมีพวก Knight มีรถถังหรือมีพวก vehicle ที่ toughness 9 ขึ้นไปครับไม่งั้น โอกาสแตกสูงมากครับผม อ่ะ นี่นะฮะ แล้วเล่น 2 กองได้ไหม คือ 6 ตัว 2 กองได้ผมอีกกองนึงก็เป็นกัปตัน with Jump Pack lead ครับผม ก็รวม 2 กอง กองละ 6 ก็เป็น540 แต้ม กัปตัน with Jump Pack มาแล้วครับ ไม่ใช่ไอ Death Company with Jump Pack นะ 85 แต้ม อันนี้บ้ากว่าเดิมอีก ถ้าชาร์จครับ บวก1 strength แปลว่า ไอตัวเนี้ยดาบมันอะ strength 6บวกนี่1เป็น 7 บวก buff บ้านอีก 2 เป็น 9 ดาบ strength 9 toughness 8เอาไม่อยู่นะครับ ถ้าเกิดคุณเจอตัวไหนที่ toughness 8แล้วคุณเก่งนะครับ เอากัปตัน lead กับกอง 6 เนี่ย วางไว้เตรียมชาร์จใส่ก็เลยครับ หรือถ้าเกิดมันไม่ work คุณ deep strike ได้ไอ้ที่ deep strike ได้นะฮะ แล้วก็จ่าย gem ครับ ลด1 CP ด้วยเพราะเป็นกัปตัน โอ้ สุดยอดครบเครื่องมาก เนี่ยฮะ ก็จะเป็น 2 กองคือกองแรกเป็นดันเต้บวก Sanguard 6 ตัว เอาไว้ตีพวกที่ toughness 8 ลงมา ส่วนไอกองของกัปตันกับ Sanguard 6 ตัวเนี่ย เอาไว้ตีพวกที่ toughness 9 ลงมาครับ ถ้า toughness เยอะกัปตัน lead ดูดีกว่าดันเต้นะ ใช้คำนี้ดีกว่า ถ้าเกิดอยาก buff ให้ Vanguard ตีแรงๆครับผม อ่ะ ถัดไปครับ Assault Intercessor ครับ 10 ตัว 150 แต้ม เอามาจากไหนกล่อง CP ครับผม ถ้าเล่น1,000แต้มไม่มีรถนะครับ คุณต้องหามุมตึกให้มันซ่อนตัวอยู่แล้วก็ค่อยๆเดินไปตีเขา Chain Sword ครับ Attack 4 Strength 4 แต่ AP -1 damage 1นะฮะ ก็เจาะเกราะดีอยู่ ถ้าชาร์จได้เป็น Attack 5 ครั้ง Strength 6 แต่ทั้งนี้นั้นครับ ถ้าเกิดคุณเอา Sanguinary Priest มา lead ครับผม มันจะมี AP ลบอีกหนึ่งครับ แปลว่า Chain Sword ของมันเนี่ย ตี 5 ครั้ง Strength 6 AP -2 damage 1มี 10 ตัวคือ 50 damage นะเว้ย เชี่ยทอยกันมันนะครับ อันนี้บอกเลย เนี่ย เอา Sanguinary Priest เนี่ย lead ถ้ารวมกับทั้งหมดที่พาพูดมาเนี่ย จะเป็นทัพ995 แต้มครับผม1,000แต้มสบายๆแล้วก็ Assault Intercessor ถ้าเกิด lead โดย Sanguinary Priest ครับ มี Feel No Pain 5บวกด้วยตายยากขึ้น ถ้า1,000แต้มก็เอาเนี่ย lead ตัวเดียวพอ Sanguinary Priest lead แล้วคุณก็เอานี่วิ่งใส่ครับ หลบมุมตึกให้ดีๆครับค่อยๆเลาะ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 เจอจังหวะปุ๊บวิ่งชาร์จครับผม อย่างโหด 50 ครั้งที่ AP -2ก็เหมือนกับบอกเขาไกลๆว่า เฮ้ย คุณ invul save มีเปล่า ไม่งั้นต้องใช้ gem ลดไอลด AP นะ ไม่งั้นแตกครับผม AP เยอะมากแล้วตี 50 ครั้ง โคตรจะบ้า อ่ะ ต่อไปครับ นี่คือจบแล้ว1,000แต้ม จบแค่ตรง Sanguinary Priest นะฮะ ใครสงสัยว่ามีอะไรบ้างก็ลองเลื่อนๆไปดูก็ได้ ถ้าผมสรุปให้ฟัง1,000แต้มมีอะไรบ้าง ดันเต้1ตัว lead Sanguard 6ตัว กัปตันวิจำแพ็ก1ตัว lead Sanguard 6ตัว มันจำง่ายดีเนาะ แล้วก็ Assault Intercessor 10 ตัว lead โดย Sanguinary Priest ครบครับ1,000แต้ม995ต่อไปครับไป 2,000 แต้มกันบ้าง เพิ่มยังไงบ้าง ก็จะมี Landraider ครับ240 แต้ม ต้องใส่ทำไม เอาไว้ขนไอ้เนี่ย ขนในแก๊งเนี่ย ไม่งั้นลำบาก คือพวกเนี้ย1,000แต้มมันก็โอเค แต่2,000แต้มคุณต้องมีอะไรขนนะ ไม่งั้นโดนยิงปลิวหมดครับ ส่วนนี้เป็นแมวที่บ้านฮะ ไม่เกี่ยวกัน แต่ว่ามันชาร์จแล้ว attack ลบ attack บวก1 strength บวก2ผมจะขอเอาออกไปก่อนนะฮะ ปิ้งแมวหายแล้วครับ มาต่อกันนะฮะ เมื่อกี้เราพูดถึง Land Raider เนาะ เอาไว้ขน Assault Intercessor ก็240 แต้ม เอาจริงๆ ผมแนะนำให้เติมกัปตันอีกตัวนะ เพราะว่ากัปตันนี่มันได้มาอยู่แล้วจากกล่อง Combat Patrol ก็เอาไว้ lead ไอ้แก๊งเนี่ย เป็นการ lead คู่ครับ ตามกฎคือสามารถเอากัปตัน lead พร้อมกับ Priest ได้ ก็ buff กันรัวๆครับ แปลว่าไอ้ตัวของแก๊งเนี้ยตีโหดมาก ลองดู gem ดูว่าจะใช้ gem อะไรเนี่ยฮะ lead คู่ไปเลย แล้วก็ Chief Librarian เมฟิตอนครับผม 125 แต้ม เก่งไหมเก่ง พี่เล่นมี Fight First Strength 9มี Operative แปลว่าตัวนี้สามารถลอบเร้นเดินไปแล้วไปเสียบฝ่ายตรงข้ามได้ คุณกำลังพูดถึงตัวละครที่ Fight First Strength 9นะฮะ ถ้าชาร์จคือ Strength 11 คือพี่เป็นตัวละครที่ฟันรถถังแตกได้อะแล้วมี Lone Operative แปลว่าถ้าศัตรูอยู่ไกลกัน 12 นิ้ว ยิงพี่เขาไม่ได้ แต่ถ้าคุณอยู่ใกล้ในระยะ 12 นิ้ว เช่น 8 นิ้ว 7 นิ้ว 6 นิ้ว เขาชาร์จถึงคุณนะครับ เมฟิตอนครับผม เก่งไหมเก่ง ถัดไปครับ อันนี้เดี๋ยวบวกแต้มก่อน 240บวก80 320 320บวก125 445ครับผม ตรงนี้นะ เหลืออีกประมาณ 555 แต้มใส่อะไรดี นี่ครับ Death Company ต้องเฉิดฉายครับผมสำหรับคนที่ทัน กล่อง Army Set นะครับ Death Company ได้เลย ก็ Death Company วิ jump pack ครับ 10 ตัว 240 แต้ม Lemartes ครับ110 แต้มเป็น250 เหลือเศษนิดหน่อยครับ ติดท้ายด้วย Death Company Dreadnought 180 แต้ม ส่วน Enchant เนี่ยครับ มีอันนึงคือ Speed of the Primarch เนี่ย25 แต้มครับผมแจก Fight First ได้ ก็เลือกว่าจะติดให้ใคร คืออันเนี้ยเป็น Enchantment ที่ติดให้ใครก็ได้ที่เป็น leader ก็จะมีตัวของ Lemartes ติดไม่ได้นะ ผิดกฎนะ ติดได้ก็จะมีกัปตันติดได้ แล้วก็มีไอ้ จำดัดกัปตันจำแผงที่ติดได้สองตัวนี้เลือกว่าจะติดให้ใครได้ Speed of Primarch ไปนะฮะ ของดีประกาศใช้ปุ๊บ ทั้งกองติด Fight First ผมแปลว่าถ้าเกิดคุณชาร์จไปแล้ว โดนเขาชาร์จกลับ คุณก็ประกาศใช้อันนี้ปุ๊บ Fight First สวนหน้าเลยครับ เป็นเสร็จครับทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย1,995 แต้ม เล่น2,000 แต้มได้พอดีนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่า มันไม่ใช่ทัพแบบ meta จ๋าอีกแล้วผมไม่ค่อยอยากจัดทัพ meta จ๋าเท่าไหร่อ่ะ อยากจัดทัพที่แบบทุกคนแบบมีของหาไม่ยากเอามาจัดทัพเล่นได้ แล้วก็ไปต่อยอดได้ง่ายมากกว่า เพราะ meta มันอยู่ชั่วคราวคุณอย่างเช่นตอน ปัจจุบันเนี่ย Vanguard Spearhead กลับมาดังอีกแล้ว แล้วของใช้นี่แบบเฉพาะทางเฉพาะทาง Centurion คุณจัด Centurion มาเสร็จปุ๊บ อ้าว meta เปลี่ยน Centurion ดองตู้ก็ลำบากใจ แต่นี่คือแบบคุณเปิดกล่องปุ๊บ ผมไม่เอาของที่อยู่ในกล่อง Combat Battle กล่อง Army Box มาจัดทัพให้เนี่ย2,000 แต้ม สบายๆ แต่ถ้าเกิดเอาไอหนึ่งส่งนะ คุณหา Land Raider ทุกครั้งที่ผมจัดอะมันจะมีคันหนึ่งประจำอะของพวก Space Marine อะกระทั่งไอ้ Dark Angel ถ้ามันจัดนะ เดี๋ยวก็มี Land Raider เพิ่มครับผม โอเค จัดตอนนี้เราเล่นยังไง ก็หลักๆครับ กอง Sanguinary ของนันเต้ที่มีนันเต้ lead Sanguinard 6ตัว คุณอยู่ใน reserve ครับผม Lemartes กับ Death Company ทั้งกองก็อยู่ใน reserve รอ Deep Strike ครับ ไอตัวนี้ เอ๊ะไอเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เว้ย เดี๋ยว deep ลงมาพุ่งใส่มันดีกว่า เลือกเลยครับ ส่วนตัวอื่นเดินหน้าไถเข้าไปในแดนฝ่ายตรงข้ามครับผมเมฟิสตัน Land Raider Dreadnought นะครับวิ่งเข้าไปเลยครับไถไปเรื่อยๆ หลักการคือเดินให้ถึงระยะแล้วชาร์จให้โดนนะผม Sanguinary ที่เป็นอยู่กับกัปตันเนี่ย เลือกได้สองอย่างนะคือ วางตั้งแต่เริ่มเกมก็ได้ กดดันให้เขาแบบต้องโยกหนี หรือเอาไว้ใน Reserve รอ Deep Strike ก็ได้ครับผมลองดูว่าสถานการณ์เล่นยังไง Blood Angel เล่นง่ายๆ คุณเดินหน้าไถเข้าไป แล้วก็ Deep Strike ลงมาบีบเข้าไปครับผม ถ้าเราไถเขาได้เขายันไม่อยู่เราชนะ ถ้าเกิดเขายันอยู่เราแพ้นะครับ เพราะว่าเขาตีกลับได้ครับผม แล้วเราไม่ได้เก่งในการป้องกัน เราเก่งในการฟาดครับผม strength บวก2 attack บวก1เนี่ยเราเก่งมากตรงนี้ เนี่ยครับ การเล่น Blood Angel 1,000และ2,000แต้มนะครับจัดทัพไปแล้ว ส่วนสินค้าต่างๆ นั้นถ้ามีเราจะลงใน description ด้านล่างนะครับ อยากสนับสนุนช่องนี้ก็กดซื้อในลิงก์ด้านล่างได้ครับ ผ่าน Shopee ผมนะครับ ตามนี้เลย ขอบคุณ legendarywargame อีกครั้งครับสำหรับการสนับสนุนคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ โอกาสหน้าจะเป็นทัพอื่นต่อไปนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า ผมเนี่ยจะค่อนข้างจะหนักไปทางส่วนของฝั่งImperium นะ Space Marine Imp Knight พวกเนี้ย แต่พวกแบบ Xenos พวกแบบไอ Chaos เนี่ยอาจจะไม่ค่อย pro เท่าไหร่ต้องใช้เวลาเก็บข้อมูลนานหน่อย ช่วงนี้ออกเลยเพราะว่าถ้าเป็นฝั่งนี้ผมค่อนข้างมีข้อมูลอยู่ในมือเยอะ ยังไงก็ติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ส่วนทัพที่ขอกันไว้ก็ รอหน่อย มันทำยากอยู่อะ <laughs> อยากทำให้จริงๆไม่เฮ้ยเอางี้จากใจอยากทำให้เพราะว่าคนเล่นเนี่ยอยากได้แบบไอเดียในการจัดทัพเราเข้าใจนะ ผมเราเล่นใหม่ก็แบบเฮ้ยอยากจัดทัพว่ะหาข้อมูลจากไหนวะจะไปดู list มาไอ้ list นี่ใช้ยังไงวะเนี่ยไม่มีใครบอกกันเนี่ยผมเข้าใจพวกคุณนะ แต่ถ้าเกิดว่า อยากได้อย่างนี้เนี่ยขอเวลาผมนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะจัดให้นะ โอเคสำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ brother ขอบคุณ Legendary ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนในคลิปนี้สวัสดีครับ